Happy birthday to you.
นานาร้องเพลงดิ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ร้องดังๆอยู่ตบมือดีๆ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้หันหน้ามาหันหน้ามา
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
happy birthday to you.
เอาเร็ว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  Happy birthday
อีกรอบนึง Happy birthday มาแต่ครบแล้วเป่า
เอา เอาสองรอบก็ได้ดอกสองรอบก็ได้ดอก
สองรอบก็ได้ใต้อีกแน่ใต้อีก
เออ
ไปเอาเร็วเพียงหนึ่ง
เออ เออ
จ้าจ้าจ้าเ
เออเดี๋ยวจับ
เอาเอาเป่าบ้านในแล้วข้อสามซ้ำ
ดี๋ยวนาน่าเป่ารอบสอง
จับจับเมื่อกี้กันเมื่อกี้กินแล้ว
รับอ่ะ
เขากี้ถือกินแล้วเขากี้ตะเบิ่ม
เบิงเบิงเค้กนะวิวซื้อมาให้เบิงเค้กนะวิว
อ่ะเดี๋ยว Happy birthday to you.
เป็นเบอร์ Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, happy birthday,
เออโบกมือเนี่ย
Happy birthday
happy birthday to you.
อาเปาอยู่อธิษฐานก่อนอธิษฐานยกมือถึงหัว
อธิษฐานก่อน
เอายูยูอยากได้อะไรยูยูก็
ยูอยากได้
ได้อะไร
อธิษฐาน
อะไรเป็นเด็กดี
อยากได้อะไร
เรียนเก่งๆ
อืม
เป็นเด็กดี
อ่านแต่ถ้าบ้ามาแล้วเป็นเด็กดีเรียน
อ่ะ
มาเป็นเด็กดี
เก่งๆอ่าเป่าทีนี้เป่า
ตา
ลุกขึ้นสิ
ลุกขึ้น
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 ดีๆลุกขึ้นดีๆเอ
ลุกขึ้นดี
เออปรบมือ
เย
อ
ให้หน่อยป้รบมือให้ยูหน่อย
อ่า
ใต้อีกใต้อีกใต้อีกให้
อ่ะทีนี้ อ่ะทีนี้น้องอนา
เออ
อืม
ไปน้องนานาเป่า
แล้วนาเป่าบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่ายไปก่อน
น้องนานาฉีดเร็ว
เออ
น้องอนาก็พี่เลโอ
เออ
เออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลองเพลงกันนะ
Happy birthday ก่อนนะเมีย
Happy birthday ให้พี่อยู่ก่อน
อ่าเดี๋ยว
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
เอาเป่าเป่าเอา
อ่า
เอ
เอาน้อง
อ
ทีนี้นานาอีกรอบ
นานาน้องนานา
อันนี้น้องอนา
นึง
Happy birthday to
Happy birthday
นานา
you
เอ้
เป่าเออ
เย
ย
พอแล้วพอแล้ว
้ อ่ะเปิดไฟ
ไปเปิดไฟ
เอาอยู่เป่าอยู่ไหม
อ่ะเปิดไฟ เออ
อืม
โอ้ยน้ำลายมันจะเต็มเค้ก
ทำได้แจก วัดกันใช้เนี่ย
เอาเอา
เปิดไฟก่อน
ไปเปิดไฟ
อันนี้ ยูยูเดี๋ยวเอาเงินให้มันเกิดก่อน
โอ้ย เอาเงินไหนกับของมันเกิด
อืม
ป้าบิวจะให้วันเกิดอ่ะสวัสดีครัับ
อ่าสวัสดีคร บ อันนี้ให้ไปใส่ออมสินนะ จะได้เท่ากันกับพี่เลโ
เดี๋ยว
ใส่
อ
จะมาพากันต่อกัน
กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าไว้